โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่อง ZEKAD Channel นะครับ ไม่มี intro เนี่ยขึ้นมาปิ้งเออนั่นแหละ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม GTA SAN World of Roleplay เป็นเซิร์ฟออนไลน์ที่มีคนเล่นเยอะที่สุดในประเทศไทย ผมกล้าพูดเลยครับ ในมือถือนะ เออ วันอันคลิปวันนี้ เออ คลิปวันนี้ผมจะมาแนะนำงานเลเวลสองนะครับ เวลหนึ่งผมแนะนำไปแล้วแหละ เออ ผมจะมาแนะนำงานเลเวลสองนะครับ ตอนนี้ผมมายืนที่บ้านแก๊งนี่หว่าอ่าเน็ต เออเซิร์ฟหน่วงนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟโดนยิงนะครับ ล่าสุด มีพวกไม่หวังดีที่ยิงนะครับ โอเคไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนก็ได้ เราขับรถไปเลยไม่ต้องพูดมาก โอเค ถ้าใครไม่รู้ทางก็ทับ จี พี เอส นะครับ ผมก็จะไปทำงานชาวนานะครับ เพราะว่ามันได้เงินดี ผมไปทำมาแล้วแหละ ได้ตังค์ดีมากครับ โอเค เดี๋ยวผมขับรถไปอาชีพชาวนาเลยแล้วกันนะครับ เพื่อทำการไม่ให้เสียเวลานะครับ ไป เราใกล้ถึงละ ดิฟหน่อยละกันจี๊ดนี่เกือบตำโอเค อยู่ข้างหน้าเราเลย ยกล้อไหล โอเค เราจะมาถึงละ มันมีรถเกี่ยวข้าวอยู่ เอ้ย เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ เอ้ย ทางไหน ทางไหน อ๋อ ทางนี้อ๋อมันมากครับ โอเค เรามาถึงแล้วนะครับ ก็ขอรบกวนช่วยอ่านตรงนี้ด้วยนะครับ ย้ำนะครับ ต้องอ่าน เอ่อ งานนี้ต้องเสียเงินห้าร้อยบาทในการสมัครงานนี้นะครับ เลเวลต้องเลเวลสองนะครับ ผมสมัครมาแล้วแหละ ผมก็กดตัว Y ไปทำงานเลยนะครับ ก็กด Y ไปเลยนะครับปุ๊บ อ่า มันจะเริ่มทำงาน ไปเอารถเพื่อทำงานนะครับ ผมก็จะวิ่งมาเอารถ แต่ว่ารถมันจอดอยู่กลางทุ่งหญ้าเลย เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคนะครับ วิธีเกี่ยวข้าวยังไงให้มันได้ไวๆนะครับ สำหรับคนเวลสองที่ยังไม่เคยทำนะครับ ผมก็ลองมาทำดูแล้วแหละ ได้ตังค์ดีอยู่พอสมควรนะครับ ข้าวรีไวนะครับ รีไม่ช้า รีไวมาก ถ้าถ้ามันหมดประมาณห้านาทีมันก็รีแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับพวกกรีดยางนะครับ กรีดยางรอเป็นชั่วโมงอะถึงจะมา ข้าวนี้ราคาดีด้วยนะครับ ผมแนะนำให้ขายในราคาห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ โอเค วิธีของผมก็ขับรถอย่างนี้เลย ขับตรงไปจนสุดนู่นเลย ขับตรงไป โอเค สุดแล้ว เบรก แล้วผมก็จะทำการค่อยๆถอยทีละนิดทีละนิดทีละนิด ตอนนี้เซิร์ฟมันหน่วงนะ ผมอาจจะมัน มันอาจจะได้ช้านิดหน่อยเพราะว่ามันหน่วงนะครับ นี่ไงได้แล้วหนึ่ง โอเค ไม่ได้ยินเสียงเกมก็ขออภัยด้วยนะครับ แอปมันมีปัญหานะครับ ผมไม่ เคยใช้ไง ไม่รู้หาวิธียังไงก็ไม่ได้อะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเกมแล้วก็เสียงผมนะครับ แต่มันไม่ได้ยินเสียงเกมครับ เนี่ยผมก็ถอยมาเรื่อยๆ ถอยไม่นาน แป๊บเดียวก็จะได้นะ เออ ให้มันทำทำให้มันครบห้าสิบนะครับเนี่ย มันจะขึ้นหกทับห้าสิบกิโลเจ็ดละ โอเค ผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถอยทีละนิดทีละนิดมันก็ได้แล้วนะครับ อันนี้เซิร์ฟมันหน่วงนะครับ มันเลยไม่ค่อยได้ เซิร์ฟมันหน่วง โอเค โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการเกี่ยวถึงห้าสิบกิโลแล้วนะครับ มันจะมีจุดแดงๆอยู่บนแผนที่อยู่นะ ให้เราขับตามมาเลย เนี่ยมันจะบอกว่า จี พี เอส จุดส่งข้าวนะ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ ก็ ขับรถไป มีคนขับไปแล้วหนึ่ง ผมก็จะขับรถไปวงสีแดงกดตรงนี้ แล้วก็จอด กดตัว Y แล้วมันก็จะขึ้น แพ็คอยู่นะครับ นี่ขึ้นไวมาก แป๊บเดียวเอง ท่านผู้ชม ไม่นานเลย ก็จะได้ ยี่สิบห้า ชิ้นเลยทีเดียวนะครับ โอเค เราได้มาแล้วนี่ กระเป๋าคุณได้รับ อาร์ ไอ ซี อี บวก ยี่สิบห้า ก็คือข้าวนั่นแหละครับ ถ้าจะทำต่อก็ไปกดตัว Y ใหม่ก่อนนะ ตัว Y ที่บอกว่าจะทำงานนะเออ แล้วก็ ขึ้นรถไปทำอีก แต่ว่าข้าวมันจะหมดแล้วไงเนี่ย เหลือแค่นี้ แล้วคนที่มาก่อนผมนะมันก็จะมาทำอีก ผมก็นั่นไงมาแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เหลือแค่นี้ ผมก็จะไปขายให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ เพราะว่าผม มันก็เหลือแค่นี้เออ ไปตลาดกลางเลย ถ้าใครไม่รู้ก็ทับ จี พี เอส ดู อ๋อ กูจะทับชาวนาทำไมเนี่ย เออ โอเค ใครเวลสองแล้วไม่รู้ตลาดกลางอยู่ไหนก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เออ ก็ลองทับ จี พี เอส เลย โอเค ลองทับดู โอ้ย ไม่ได้แล้ว ไปเลย ไปกันเลยนะครับผม ผมจะไปตลาดกลางนะ เออ ไปขายข้าวอยู่ตลาดกลาง อืม จะแอคทำไมเนี่ย โอเค ขับรถไปเลยไป โอ้ ล้ม สัตว์ไปเลย ตอนนี้ผมก็จะขับรถถึงตลาดกลางแล้วนะ เออ ตรงไปอีกไม่กี่ซอย ขับเลนขวาเหมือนวัยรุ่นเมกาเลยเนี่ย มันจะเป็นหน่วงๆเงี้ย คนขับรถถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย ดู อ้าวหาย อ่ะ งงไหม มันหน่วงอะ เออ ว้าไปนั่นเหรอ โอ้โห โคตรเยอะ นี่ครับ จังหวะนี้โลเพร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ รีบครับรีบ มาตลาดทีไร หน่วงทุกที โอ้โห ดู เอฟ พี เอส ดิ สิบเอ็ดอะครับทุกคน เออ แหม่ คนเยอะตลาดอะ นี่ครับพ่อค้าขายข้าว ทุยซื้อข้าว ผมมียี่สิบห้าอัน ผมก็ขายยี่สิบห้านะครับ เอ๊ะ ผมมียี่สิบห้า อ๋อ เออ ตอนนี้ราคาตลาดรีใหม่แล้วใช่ไหม เดี๋ยว เอ้ย กดขายไม่ได้ด้วย ไหน ลองเช็คราคาตลาดก่อนหน่อย ราคาตลาดอยู่ที่ โอ้โห นี่ระบบใหม่นะครับ ทางเซิร์ฟได้อัปเดตมา ในโทรศัพท์มีการเช็คราคาตลาดนะครับ สามารถเช็คราคาตลาดได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ นี่เป็นรูปเต่าเนี่ย กดไปเลย ชิ้นละสี่เอ้ยทุยชิ้นละห้าสิบห้า คุ้มอยู่ เป็นราคาที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ถือว่าผมมาขายถูกเวลาแล้ว นี่ยี่สิบห้าชิ้นได้ตังค์หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห ตังค์โคตรเยอะครับทุกคน คือมันแบบ มันได้เยอะจริงๆนะครับ งานเนี้ย โอเค ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะ ว่าทำไมผมมาปิดคลิปตรงเนี้ย ก็ตลาดเซิร์ฟมันหน่วงอะนะ ผมมาตรงนี้เพื่อทำให้มันลื่นๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟกับผมนะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ กดเข้าไปแฟนเพจแล้วก็มันจะมีดาวน์โหลดอะไรเยอะแยะนะครับ ไม่จำเป็นต้องแยกรุ่นนะครับ โหลดลิงก์เดียวกันก็น่าจะเล่นได้หมดเลยนะครับ เพียงแค่ต้องดู Android ครับว่า Android ตัวเองถึงพัฒนาถึงไหนแล้ว เออ แล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่างว่าละ ผมอยากทำ YouTube นะครับ ผมอยากดังนะครับ เออ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย